นี่ครับ อ่อมม้ามพี่น้อง อ่อมม้ามงัวครับ โอ้ย ใส่ผักอีเลิศ
สวัสดีครับ บ่าวจักรตรี สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ได้เป็นเมนูอ่อมม้ามเด้อพี่น้อง โอ้ย ซื้อม้ามมาครับผม อยากกินครับผม อ่อมใส่อีเลิศครับผม ผักอีเลิศ ผักชีลาวครับ มันฮ้อนอยู่นะครับนี่ อ่อมมันมีไหมครับ มาฝากพี่ตอนน้องในมื้อนี้นะครับ แจ่วเป็นแจ่วขมนะพี่น้อง แจ่วขมๆ ครับผม กินเบิ่งมันนี่ถืกกันบ่ ผมมีน้องงัวครับผม เอาอ่อมม้ามก่อน นัวดีขนาดพี่น้อง กินกับนี่เด้อครับพี่น้อง บ่าวจักรตรีมัก ใส่ฝาเขียวพี่น้อง ของแท้ ขมๆ เลยครับ อ่อมม้าม <laughs> โอ้ย มาครับมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม ไอห่วยๆ คิดอยากพี่น้อง ออกไปซื้ออ่อม ออกไปซื้อม้ามมาอ่อมกินครับผม โดนแล้วบ่ได้กินเด้อพี่น้อง อ่อมใส่ผักชีลาวนะครับ ผักอีเลิศ ใส่โหระพานำ ขมอำลำ ต้นหอม หอมปลูก งามๆ ครับผม แซ่บเด้อพี่น้องอ่อมม้าม ใส่ผักอีเลิศครับผม ถ้ามี บ่มีน่องงัวก็อ่อมม้ามครับ รสชาติเดียวกันครับผม คล้ายๆกันเด้อพี่น้อง น้ำนี่นัว นัวรสชาติอ่อมบ้านเฮาครับผม หอมผักชีลาว หอมผักอีเลิศ มีกลิ่นข้าวคั่วนำจักหน่อยเด้อพี่น้อง ปกติบ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ อ่อมเลยครับ แซ่บอ่อม ขมลำ นัว ความโดดเด่นของมันนะครับ ก็คือ เราต้องใส่ขมด้วยพี่น้อง อ่อมม้าม ผู้บ่ใส่ขมก็ต้อง มันจะออกหอม แล้วก็หวานของผักเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวจักรตรีมักขมๆ ครับ แซ่บครับ มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้อง อาหารโบราณอีสานบ้านเฮาผม อ่อมม้ามงัว โอ้ สุดยอดพี่น้อง ความแซ่บ คิดอยากไปซื้อมาอ่อม มาฝากพี่ตอนน้องในมื้อนี้เด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวตีผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ